สวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วครับผมกับตรวจหวยเลขเด็ดงวดนี้นะครับอ่าสำหรับคนที่รอคอยนะครับผมก็นำมาลงให้แล้วนะครับผม อ่าเห็นถามกันมาหลายท่านนะครับผม ก็ว่าจะลงให้ให้หลายวันแล้วครับแต่ว่าอ่า จะลงจะลงจะลงให้แต่ยังไม่ลงสักทีนะครับผม มาจนถึงอ่าก่อนจะหวยจะออกอีกวันสองวันนะครับผม งวดที่แล้วนะครับก็อ่าถูกกันหลายท่านนะครับคิดว่า บางบางท่านก็อาจจะไปดูอ่าจะไปเล่นตัวเน้นกันเกินไปนะผมผมให้แค่เป็น ตัวที่ผมชอบอ่าอะไรประมาณนั้นนะครับ อ่าส่วนนี้ก็เป็น อ่าเลขท้ายสองตัวนะครับผมเข้ามาแล้วก็นะครับหกงวดนะครับเจ็ดงวดเข้ามาหกงวดหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ อ่ามาดูกันเลยครับให้เป็นแนวทางนะครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ วันที่สิบหกนะครับพฤษภาคมสองห้าห้าเก้านะครับ มาดูกันเลยนะครับก็หลายคนหลายท่านครับผ่านหูผ่านตามาแล้วครับก็คงจะ จำได้นะครับผมก็คือใช้หลักแสนรางวัลที่หนึ่งนะครับ บวกด้วยหลักหน่วยนะครับ เลขท้ายสองตัวนะครับบวกด้วยหลักร้อยนะครับผมเลขท้ายสามตัว ครั้งที่หนึ่งแล้วก็ครั้งที่สองนะครับผมแล้วก็บวกด้วยเลขหน้านะครับ หลักหน่วยนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับนะครับของเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็บวกได้เท่าไหร่ครับบวกได้สามอีกทีนะครับผม อ่าก็จะได้เป็น ยี่สิบเจ็ดนะครับนะครับผมเอาแค่ หลักหน่วยมานะครับก็คือเจ็ดครับบวกอ่านับ นับนับขึ้นไปนะครับนับเพิ่มแต้มนะครับเจ็ดแปดเก้าศูนย์นะครับ ถ้าถ้าถ้านับลงก็เป็นอะไรครับ หกห้าสี่สามนะครับอันนี้นับขึ้นนะครับ นับขึ้นเสมอนะครับผมแล้วก็ ส่วนคอลัมน์นี้ครับก็ใช้ หลักหมื่นนะครับหลักพันหลักร้อยนะครับผมของรางวัลที่หนึ่งนะครับนำมาตั้งเลยครับเป็นเลขเด่นนะครับเป็นเป็นตัวเด่นของ อ่า สองตัวล่างนะครับผม อ่าแล้วก็นำมาจับกัน ให้เกิดความสวยงามครับดูง่ายนะครับผมในตารางนะครับ ก็จะได้เป็น อ่า อ่างวด นี้นะครับออก ศูนย์ศูนย์ครับเก้าอ่าศูนย์เก้านะครับผมเข้า ข้างบนแล้วก็ข้างล่างนะครับล่างตัวกลับนะครับผมเข้าตรงบนทางล่าง อ่ามาดูงวดต่อมานะครับผมจะใช้ เหมือนเดิมนะครับผม หลายท่านผ่านหูผ่านตาแล้วก็ ดูกันมาหลายงวดนะครับก็ ไปกันเร็วๆนะครับผมเข้าเหมือนเดิมนะครับเข้าไปนะครับงวดนี้ ส่วนงวดนี้ก็ เข้านะครับ ออกแปดหกนะครับผมศูนย์หก อ่าเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดต่อมานะครับอ่า ออก เก้าหนึ่งแปดนะครับผมสามสอง เข้าสองสามตัวกลับนะครับ งวดต่อมานะครับผม ออกเจ็ดสองศูนย์นะครับผมเก้าสองนะครับผมไม่เข้านะครับผมงวดนี้ อ่าหลุดไปงวดหนึ่งนะครับ แล้วก็กลับมาเข้าในงวดนี้นะครับผม เก้าแปดเจ็ดนะครับ ออกหกศูนย์เก้านะครับผมแปดเจ็ด แล้วก็งวดที่เรา อ่า ซื้อกันครับงวดที่ผ่านมาครับผมที่หลายท่าน ถูกกันนะครับ ก็ให้เป็นศูนย์สองครับผมแนวตรงนี้ครับ เข้าศูนย์สองตรงๆนะครับผมแต่ว่าไปเน้น เน้นผิดไปหน่อยนะครับเน้นไปสามหกนะครับ อ่าก็ สามหกก็คือตัวที่ผมชอบนะครับผมแต่ว่า อ่าถ้าจะซื้อก็ซื้อให้ทุกตัวนะครับ ไม่ไม่ต้องตามอ่าผมนะครับผม เข้าไปนะครับผมศูนย์สอง อ่ามาดูงวดที่เราจะซื้อกันครับวันที่สิบหกพฤษภาคมนะครับผมสองห้าเก้านะครับงวดนี้ครับ อ่าคำนวณเหมือนเดิมนะครับผมนำมาจับเหมือนเดิม อ่าอันนี้จะเป็นเลขซ้ำกันครับผมเก้า กับ เก้านะครับผมสองตัวก็ได้เอามาตัวเดียวนะครับเป็น อ่าเก้ากับสี่นะครับผม ก็เหลือแค่สองตัวก็จะง่าย ง่ายขึ้นนะครับ อ่าวันนี้ออกอะไรก็ต้องมาลุ้นกันนะครับผม อ่าซื้อทั้งบนทั้งล่างก็ได้นะครับผมแต่ที่เน้นก็คือเน้นล่างนะครับผมแล้วก็กลับนะครับผมกลับน้อยๆนะครับผมกันทุนไว้นะครับ ส่วนมากจะเข้าตรงๆนะครับผม อ่าออกอะไรก็มาลุ้นกันครับอ่าเน้นให้เป็น สองสี่นะครับผมสองสี่กับอ่าสี่เก้านะครับผม มาดูสถิตินะครับ สถิตินะครับผมเจ็ดงวดนะครับผมเข้าล่างเก้างวด อ่าออกแล้วครับผม ออกศูนย์เก้านะครับเข้าเก้าศูนย์ตัวกลับนะครับผม ออกเก้าแปดนะครับผมเข้าเก้าแปดตรงๆนะครับ ออกศูนย์หกนะครับผมเข้าศูนย์หกตรงๆนะครับ ออกสามสองนะครับผมเข้าอ่าสองสามตัวกลับนะครับผม แล้วก็งวดนี้ครับไม่ให้เข้านะผมออกเก้าสองนะครับ งวดนี้ครับอ่า ออกแปดเจ็ดนะผมเข้าแปดเจ็ดตรงๆนะครับผม งวดที่ผ่านมานะครับผมเข้าออกศูนย์สองผมเข้า ศูนย์สองตรงๆนะครับ แล้วก็งวดที่เราจะซื้อกันครับเน้นให้เป็น อ่าสี่เก้านะครับผม เน้นให้เป็นสี่เก้านะครับผมกันนะครับกันสองสี่แล้วก็กันเบิ้ลนะครับผมตัวเดียวก็คือสี่สี่นะครับผม อ่าอย่าลืม ซื้อตัวอื่นด้วยนะครับซื้อกลับอันนี้เป็นตัวที่ที่ผมชอบครับผมคิดว่า อ่าชอบนะครับ อ่าก็มาลุ้นกันครับว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับผมงวดนี้นะครับ อ่าสำหรับใครที่อ่าอยากติดตามอยากอ่า อยากดูเลขเด็ดแม่นๆของอาจารย์ท่านอื่นนะครับผมผมก็มีรวบรวมไว้นะครับผมก็แอด ไลน์มานะครับผมไลน์ แอดหวยนะครับผมแอดหวย ก็ใส่ แอดด้วยนะครับผม หวยนะครับ H U A Y นะครับผม อ่าแล้วก็จะมี อ่าสูตรนะครับผมแยกมุมเรียกทรัพย์นะครับผม อ่าเป็นสูตรล่างนะครับผม เห็นเลขเยอะขนาดนี้ครับผมก็อ่าคิดว่าคงซื้อ ไม่หมดแน่นอนนะครับผม อ่าแล้วก็มีเทคนิคนะครับผมนำมาอ่ามาตัดด้วยเลขดับนะครับผมเลขดับล่างนะครับผมแม่นๆนะครับ อ่าดับศูนย์ไปนะครับผม อ่าคาดว่าดับศูนย์ อ่าดับหนึ่งนะครับดับสอง ดับสามนะครับ อ่าดับห้าดับหกนะครับผมดับแปดดับเก้านะครับผม อ่าก็จะเหลือแค่สี่ตัวนะครับ สี่ตัวสี่สี่หางเท่านั้นนะครับเหลือ สี่สามสี่ห้าสี่เจ็ดสี่เก้านะครับผม อ่าใครชอบก็ ตามมานะครับผมถ้าไม่ชอบก็ อ่าไม่เป็นไรนะครับ ก็จะมีบนด้วยนะครับผมอ่าให้เป็น ใช้เลขเลขดับมาตัดเหมือนเดิมนะครับผม อ่าดับแปดกับดับเจ็ดไปนะครับผม แล้วก็อ่าดับ หกกับเจ็ดนะครับเหมือนเดิมดับสองเอ้ยดับแปด ดับสาม อ่าดับแปดไปนะครับ ดับ สี่บนไปนะครับผม จะเหลือแค่ อ่า ประมาณนี้นะครับผมเหลือแค่ อ่าศูนย์สองสองศูนย์ศูนย์ห้านะครับ แล้วก็หนึ่งห้าสามห้า ห้าหนึ่งห้าเจ็ดห้าเก้านะครับผมห้าเก้าก็น่าจะไปด้วยนะครับ อ่าเหลือก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ตามได้นะครับผม บนก็มีให้ อ่า ให้เล่นประมาณนี้นะครับผมถ้าชอบก็ตามได้นะครับ ถ้าไม่ชอบก็ดูไว้เป็นข้อมูลได้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ครับก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับผมที่ติดตามรับชมกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับในงวดหน้านะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับโชคดีถูกหวยรวยๆกันนะครับผมอย่าลืม กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมใครกดก็ขอให้ถูกหวยรวยๆกันนะครับ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณมากครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ